แรงไกลตั้งแต่นี้ไปเหมือนเส้นขนานไป ปล่อยไปตามกรรมเพราะบุญเราทำร่วมกัน
แล้วมาดิฉันนี่ก็กับสาวกันบ้างแล้วกันนะครับ
ใจ กลัวใครเขามาแย่งเธอ กลัวพี่กับน้องแยกทางหากันไม่เจอ กลัวใครเขามาพรากเธอเหมือนดังพระธงลง
ที่กิมจ่ายเนี่ยมีคนรักมากแค่ไหนนะคะ เห็น พี่น้องมากันเยอะนะคะ ก็ปลื้มใจแข็งแรง แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ให้คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กับเป็นร่มโพล่มไทรให้กับครอบครัวมากขึ้นไปรวยทั้งเงินทอง รวยทั้งสุขภาพ รวยทั้งมิตรภาพ
สวัสดีพี่สสรัตน์นะครับ ปัญจรัตน์นะครับภูสิตานนท์ แต่พี่หน่องบอกว่าอย่าไปขโมยทุเรียนนะ พี่รัฐบอกลูกอย่างนิดนึงก็สวัสดีสทน้อยเนี่ยครับ แล้วก็เลขา ตีนะครับที่ไปทำอยู่ก็ไปแจกวัวแต่ไม่ค่อยเกี่ยวกับจังหวัดนนท์สักเท่าไหร่นะครับ ติดตามเรื่อยรองรัฐมนตรีช่วย ตอนนี้วัวเสร็จแล้วแต่จังหวัดนนท์นี่คงเลี้ยงวัวไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดชุดเก่านะครับชุดใหม่เนี่ยก็คงจะมีเงิน ฟื้นฟูกองทุนหมู่บ้าน ดอกเบี้ยต่ำเอากลับมาอีกทีนึงช่วยผ่านด้วยนะ <laughs> พี่บอกได้ค่ะสำหรับความเดือดร้อนของประชาชนเราในฐานะผู้แทนเนี่ยก็
สุขอยู่แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นให้มีพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับให้มีความรักที่มั่นคงใครเจอใครก็รักนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองมีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
บางกลางของพวกเราด้วย เพราะฉะนั้นปีนี้ยังมีข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยมากกว่าปีที่ผ่านๆมาแน่นอนนะครับจำนวนขั้นต่ำตอนนี้คือประมาณ200ชุด
ทุกคนนะครับมีความสุขกันนะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับอาชีพเดียวกันนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านสสโต้งนะครับท่านส นายก แล้วก็พี่จ๋ายของเราในครอบครัวนะครับก็ท่าน นะครับน้อง
ส่วนปีนี้ไอ้จ่ายบอกว่าปีหน้าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นไอ้จ่ายแจกอะไร
รักยังชอบแบบนี้ตลอดไปนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ให้คุณแม่มีสุขภาพครอบครัวนะคะ เห็น ทุกคนมากันเยอะแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพี่กิมจ๋ายเนี่ยมีคนรักมากแค่
คำตอบ เห็นนักร้องไหมคะ เห็นอยู่เนาะข้าวสาร กับลังมาม่าปิดนักร้องอยู่แล้ว จนทำพี่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และเอาจริงๆ อยู่รูปเพียง เพราะรักวันนั้นความจริงสลายกลายเป็น
คงลูกคงเลี้ยง
ดีใจ
อยากจะให้มีอะไรอยากขอบคุณเจ้าของงานวันเกิดหน่อยไหมยาย
วัวไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุด 68
โอ้รู้จักกันมากคุณใจเนี่ยรู้จักเขาดีมากนิสัยดีมากเขา
ไม่ต้องกลัวเพราะงบประมาณ 67 ต้องผ่านแล้วเขาต้องปรับเป็นครึ่ง
ดูแลดีเลย
ปีที่แล้วเขาก็แจกเหมือนกันใช่ไหม
หนึ่งของรัฐบาล ชุดเก่า
จ้ะ
ครับคุณยาย
นะครับ
ดีใจ
ชุดใหม่เนี่ยก็คงจะมีเงิน
เขาดีมาก
มีอะไรอยากจะกล่าวขอบคุณ
ฟื้นฟูกองทุนหมู่บ้าน
ขอบคุณเขาแล้วจ้ะจ้ะ
มีอะไรบ้างครับวันนี้ได้อะไรบ้างครับเนี่ย
ดอกเบี้ยต่ำเอากลับมาอีกทีหนึ่ง
นี่ไง ข้าวกับไอเนี่ย
นะครับในส่วนตรงนี้
มีอะไรบ้างครับ
นี่นะสองอย่าง
ในส่วนของงบประมาณต่างๆที่จะเข้าสภา
จะถ่ายรูปเหรอ
ครับ
ผู้แทนราษฎ
เอ
ก็ต้องขอร้องให้พี่รัฐ
มีมาม่า
จ้ามาม่ากับข้าวจ้ะ
ช่วยทานด้วยนะ เนี่ยบอกได้ค่ะสำหรับ
วันนี้
ตุ้ยบอกว่าลืมตำแหน่งไม่กล้าพูดเพราะช่วงนี้ตำแหน่งมันมี
แจกทุกปีใช่ไหมครับ
ตำแหน่งมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากกล่าวขอบคุณ
สวัสดี ที่
เจ้าของวันเกิดหน่อยไหมครับ
สสรัฐนะครับ
ก็ขอบคุณเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีค่ะบางคนเขาก็ได้งานบ้างไม่ได้งานบ้าง
ปัญจรัตน์ ตานนท์ พรุ่งนี้มีปั่นจักรยานกันพี่รัฐจะ ชวนกันไปปั่นจักรยานบนสูง
ก็ยังพอมีกิน
นะครับ แต่พี่หน่องบอกว่าอย่าไปขโมยทุเรียน
อยากจะ จัดทุกปีไหมครับ
พี่รัฐบอกลูกยังไม่ติดก็
ค่ะ
ปีที่แล้วเราก็ได้ไหม
สวัสดีสทน้อยนะ
ได้ค่ะ
ปีที่แล้วเราได้อะไรครับ
ครับแล้วก็เลขา
ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ตีนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีข้าวสารมีมาม่าก็ถ้าเด็กๆก็ได้เงินนิดๆหน่อยๆค่ะ
นายจ๋ายแล้วก็ เจ้าแม่ภูสีแจกด้วยนะครับมาแจกเอง
เนี้ยค่ะในงานของเรานี่คืองานอะไรคะเราได้ทำอะไรยังไงบ้างคะ
วันนี้เป็นงานวันเกิดของพี่กิมจ่ายแซ่ซิม
ค่ะ
ซึ่งแกจัดทุกปี ปีนี้เป็นปีที่10ละที่แกจัดงานเลี้ยงวันเกิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในงานเลี้ยงวันเกิดของแกทุกๆปีเนี่ยก็จะมีการมอบของเป็นข้าวปลาอาหารแห้ง วันนี้ก็มีข้าวสาร มีมาม่า มีน้ำ มีนม มาแจกให้กับชาวบ้านที่ยากไร้จำนวน 200 ครอบครัว ซึ่งจำนวน 200 ครอบครัวเนี้ยจะอยู่ในพื้นที่ของตำบลบางกลางกระจายกันไป ยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่หมู่ 9 พื้นที่หมู่ 8 พื้นที่หมู่ 10 พื้นที่หมู่ 5 เราก็จะมีแจกการ์ด เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าครอบครัวไหนเป็นครอบครัวที่ยากไร้ นะครับ
และแจกกี่ชุดคะวันนี้
วันนี้แจกทั้งหมด 200 ครอบครัวครับ 200 ครอบครัวกว่าๆบวกๆเข้าไปเผื่อๆไว้ เรามีของที่เตรียมไว้อยู่แล้วครับ
ใช่ไหม
วันเกิดของพี่นะคะและทีเนี้ยคือในกิจกรรมที่จัดงานวันเกิดของพี่นี่คือมีอะไรบ้างคะทำอะไรบ้าง
จะมีพวกมาม่าข้าวปลาอาหารแห้งแล้วก็แจกข้าวแจกก๋วยเตี๋ยวให้ก็กินฟรีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อให้ประชาชนชาวบ้านที่มาร่วม
เออ ใช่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 ผู้ที่ยากไร้
ค่ะ
กว่าเราอะไรแบบเนี้ยเออเราก็ให้เขาอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วส่วนข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยคือเราแจกครอบครัวที่ยากไร้หรือว่าอะไรยังไงคะ
ใช่ครับ
อืม
อ่า
ค่ะแล้วแจกจำนวนกี่ชุดคะพี่
200กว่าชุดนะ
200กว่าชุด
ครับ
แล้วที่จัดที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ก็แจกอย่างงี้
แจกมาต่อเนื่องแต่ปีนี้เยอะหน่อยเพราะมีตุ้ยก็ช่วยด้วย ปกติก็แจกร้อยร้อยกว่างวดนี้200ชุดนะฮะอ่าพร้อมมาม่าแล้วก็ข้าวครับ
ค่ะ
นะ
แล้วทีเนี้ยชาวบ้านกลุ่มเนี้ยที่พี่แจกไปนะคะแล้วเขารู้ได้ยังไงคะว่าในเมื่อที่จัดวันเกิดอะไรเงี้ยที่เขาจะมารับหรือว่าเอาไปให้ที่บ้าน
พวก เอาไปแจกถึงบ้านเขา
อืม
เอาใบเชิญเนี่ยแจกบัตรเนี่ยไปที่บ้านเขา
แจกบัตร
ค่ะ
แล้วก็จะเชิญเขามากินข้าวกินปลาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วพอนั่นก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งอะไรแบบเนี้ยก็จะแจกเขาไปแล้วอ่า
อ๋อ เนี้ยซึ่งพี่จ๋าเขาก็ได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและที่ผ่านมาคือพี่เขาจัดมาตลอด
เขาตลอดค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ จัดมา
ปกติแล้วพี่คนนิสัยยังไงครับ
เขาก็นิสัยดีนะเพราะว่าชาวบ้านก็รักแกเพราะแกช่วยเหลือประชาชนดี
อืม
แกช่วยเหลือแบบว่าชุมชนเนี่ยดีมาก
ค่ะ
แกเป็นคนอัธยาศัยดีใครแบบไม่มีอะไรแกก็ไปขอถ้าเกิดไม่เหนือบ่ากว่าแรงแกก็โอเค
อืมเขาก็ช่วยเหลือมา
ใช่ค่ะเขาก็ช่วยเหลือมา
คือชอบช่วยเหลือคนยากจนว่างั้นเถอะ
ก็คือแบบในเฉพาะหมู่บ้านเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ ชอบช่วยเหลือคนจน
ใช่ค่ะ
หรือว่าคนในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชุมในชุมชนค่ะ
แล้วทุกปีที่พี่เขาจัดงานวันเกิดอย่างเงี้ยค่ะประมาณกี่ปีแล้วคะพี่ที่เราได้เห็นแบบ
10 กว่าปีอะ12-13 ปีแล้วค่ะ
จัดงานวันเกิดอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
และทีเนี้ยนอกเหนือจากจัดงานวันคล้ายวันเกิดแล้วพี่เขาก็จะแจกของให้กับผู้ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาก็คือเขาก็แจกให้แบบทุกปีอะค่ะเขาจะเป็นคนที่แบบแจกให้หมู่บ้านอื่นก็มีค่ะมารวมกัน
ค่ะ
เขาก็แจกคนละใบคนละใบคนละใบก็ชุมชนนี้ก็แบบคือแบบ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะ ช่วยกันช่วยกันค่ะ
แล้วปกติแกทำอาชีพอะไรอะครับ
แก รับซื้อของเก่าอะค่ะ
อืม
ของทุกอย่างก็มีกับอยู่กับแกมีรถหลายคันเหมือนกัน
อ๋อแกก็เป็นคนในพื้นที่เนี้ยนะครับ
ใช่ค่ะแกอยู่มานานแล้วอะค่ะ
อืม
อยู่มา40-50 ปีแล้วอะค่ะ
ในส่วนตัวพี่แล้วสนิทกันไหม
ก็คือสนิทอะค่ะแต่เราคือว่าเราคนละวิถีชีวิตอะค่ะคือต่างคนต่างอยู่ถ้ามีอะไรก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ววันนี้ไปรับแจกเขาด้วยไหมเนี่ย
ก็จริงๆอะไม่กล้ารับแจกหรอกเพราะว่าเราเป็นร้านค้าเราก็ไม่กล้า แต่เขาก็ให้
ค่ะ
เขาก็ให้
เขาก็ให้ทุกคนนะ
ใช่ค่ะเขาไม่เลือกที่รักมักที่ชังอะค่ะ
พี่มีอะไรอยากจะอวยพรวันเกิดเขาหน่อยไหม
ก็ขอให้เขาโชคดีทุกปีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
มีแต่ความสุขความเจริญครอบครัวมีแต่ความสุขค่ะ